โอ้ เบิดคืนไฟเป็นเบิด
หนาวหนาวหนาวพี่น้อง บรรยากาศช่วงตี 5พี่น้อง สวัสดีช่วงตี 5ครับผม คลิปนี้ก็ตื่นแต่เช้าอยู่พี่น้อง ตื่นแต่เช้าอยู่ออกมาดังไฟผิงพี่น้อง หนาวลมอยู่ทุ่งนา ลม เย็นเต็มมือครับ มากินต้มมันน้ำฮ้อนพี่น้องเนาะ เห็นอยู่พี่น้อง ต้มน้ำฮ้อนอุ่นกินอยู่พี่น้อง กับบรรยากาศ ลมหนาวมาแล้วพี่น้อง ก็ตื่นเช้าอยู่พี่น้องคลิปนี้ มาดังไฟผิง กับลม เล็กน้อยบ่แฮงปานใดพี่น้อง แต่ว่าก็เห็นหน้าหนาวได้พี่น้อง อากาศอยู่ทุ่งนาเนาะ ลม คลิปนี้ก็เป็นคลิป นั่งผิงไฟเว้า บรรยากาศเก่าๆพี่น้อง เว้าบรรยากาศ สมัยเก่าพี่น้อง ตั้งแต่ แบบ คืนหลังไปอีกพี่น้อง แบบว่า สภาพบ้านเมืองทันได้อันหยังพี่น้อง ว่าไงไหม ทันได้มีประปาแล้วก็ใช้น้ำบาดาลไปพี่น้องไป สวงใส่น้ำบาดาลเนาะพี่น้องเนาะ มันจะมีน้ำสร้าง น้ำสร้างแล้วก็น้ำบาดาล พี่น้อง ใส่ได้กี่ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ แล้วก็ เบิดบาดาลก็เป็นประปาหมู่บ้านพี่น้องนะ ประปาหมู่บ้านแล้วก็เป็นประปาอำเภอพี่น้อง นี่ ไหลมาเรื่อยๆ จน ตอนซุมื้อนี้พี่น้อง กะบาดาลกะ ยังใสคือเก่าพี่น้อง บ้านนี้ บาดาลนี่ใช้ในทางการเกษตรพี่น้อง ใช้ในทาง ด้านการเกษตรเสียหลายกว่าบ้านคู่มื้อนี้ บาดาลสิเจาะ ตามไฮ่ตามนาไปจังซี้นะพี่น้อง พูดถึงสมัยเก่านะพี่น้อง บ้านนี้คู่มื้อมันมีประปา อำเภอเลิง ต่อมาจากอันหยัง ห้วยลิงโจนพี่น้อง อยู่ห้วยลิงโจนบ้านพุ้น มันกุดเขียดดอนมันน้องแถวบ้านพุ่นละ แต่ห้วยลิงโจรพุ่นน้องนำเนี่ยนำอยู่อำเภอเลือง ต่อมาไก่เติบอยู่พี่น้อง เดินสาย พอมาไก่เติบอยู่ จนมาฮอดบ้านเฮา จนมาฮอดบ้านกุดโคกันเนาะ ว้ายก็ถ้ามันเจงเนี่ยก็สิ สูบน้ำบาดาลหดผักพี่น้องบ้าน สูบน้ำบาดาลใส่หดผัก ออกกำลังอยู่มื้อเช้าวันพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็นอน อุ่นอยู่พี่น้อง อุ่นดีอยู่อากาศก็ ถือว่าบ่ปานใดอุ่น พอนอนได้นะพี่น้อง เรานอนอยู่เทิงเที่ยง บ่ได้นอนอยู่อั่นเฟืองกองเฟืองถ้าเป็นกองเฟืองนี้สิอุ่นนี่เฮ็ดซุ้มนอน เริ่มเจงมานะพี่น้อง เริ่มเจงออกมานะ เริ่มเจงออกมานะ คลิปนี้บ่มีหยังจี้เนาะพี่น้องเนาะ ธรรมดาจี้เข้า จี้เขาจี้กินยามหนาว คลิปนี้นั่งพิงไฟเว้ากันพี่น้อง อบอุ่นร่างกายพี่น้อง อบอุ่นร่างกายเอา สบายดีทุกผู้ทุกคนนี่ว่าพี่น้อง อากาศแบบเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพสุขทุกคนนะพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยทุกคน มันมานทุกคนมาพี่น้อง มาเข้ามาน้ำมาเห็นนาได้ ไปเฮ็ดเกษตรก็ได้ ผลผลิตหลายๆ พี่น้อง โอ้ย ผิงไฟ อุ่นๆ นี่เป็นกระแจงคักมัน ในอนน้ำหัก บรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งลมวี อยู่เตาไฟผิงไฟนำกันพี่น้องมาผิงไฟนำกัน คลิปนี้ สู้ลมสู้ลมสู้ลมหนาว ปิดโคมกันพี่น้องเจียงนะ ควันเข้าตาพี่น้อง คลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับที่มานั่งฟิงไฟนำกันครับ บรรยากาศ
ข่อยนี่หากู มีมองหน้าห้องน้ำมึง มากูดมมัน ขวดกูขวดแม่ง สอดผมสอดผมว่า
อืม โอ้
มาเช็คปัญหาในกวนมันเลย ใส่เข้าเรื่องมัน
อืม
ใส่เข้าเรื่องมัน
หมื่นกว่าบาทนี่แหละ ฮอดดอก20,000
เอาทีมลงหนองสามันสูงเลยเอาพี่ หมาเห็นอยู่กลางข้างหน้า
มาได้อเถอะ
ทีมหนองสามัน
มาได้พุ่นบ่ กูอาจารย์น้อยบ่
มันก็เห็น เดี๋ยวสะเบ็ดนี่ เห็นลงสาคือเว้ยงาว่ากัน เอ็นอกมองเอง
เป็นหยัง
เห็น มัดขึ้นมัน คุณภาพหนึ่งนี่มั้งผม
มา
เห็นนี่มั้งท้องนะ
ฮะ
ท้องว่างันขอให้
โอ้อยู่บ่
ภาพนึงท่าน
มัน เป็นวงสูตรรวมหนูซะแถวน่ะ มามานพี่น้องมามาน
ต้องตัดต้องพักแล้ว
มาก็ดมอยู่ คอขี้เคียกมาก็ได้
เกี่ยวข้าวมันขวัญให้ เกี่ยวข้าว
โอ้มีหลายเปี่ยวอยู่ตัวละนี่ จุดอยู่หันมาออกอยู่พี่
รอบตัว
ออกมาออกฟังพี่ ควันมัน
ยาวเสีย
มันเฮ็ดเปี่ยวมันวางแผนมันดีคือหยังนี่ มันก็บ่มานี้มันก็สิขึ้นถึงบ่น่ะ มีหลายหูเนาะอยู่ถึงก็จักมันอยู่บ่เด้อบ่น่ะ อุดหนูพี่น้อง หนูมันอยู่ในรู ถ้ำมันพี่น้องอยู่นาน่ะ ถ้ำมันหลายอยู่เนาะ ดินอ่อนแน่บ้านนี่มันขุดไปได้ถั่วบ้านนี่ มันจะเปี่ยวมัน เปี่ยวมันก็คือหูมันนี่แหละ แป้นดีทำตัวนี้วะโอ้หูตัวนี้ เข้าไปอยู่ตาม ซื้อไม้เบิ่ง ช่ำนี้มันแล่นออกมาแล้วหมาโดดซะแล้ว
มาแลนง่ายเลย
บ่ ได้อีก
พี่ออกที่ดำพี่ หัดไปเพชร
มาอยู่เทิงพู้นบ่
ไปแล้ว นี่งูไงนี่
นี่
เอาหางเสียงเพื่อน ไปกันตะดำแห่งชนแห่งลงฮอต
ฮะ
ลงฮอตหนาโอ้โห
บ่
นั่งฟังเสียงก็ รถเคยถามที่โถโรงเรียน
โอ้ อูดออกบ่แบบนี้บ่
อุ่นนี่แหละ
มันออกมาบ่มาไหลบ่
มันดังมันเขาอัดเปลวเลย
โอ้
ไผ่คาหู แม่ไม่รู้ไฟ เดี๋ยว
มาสัมผัสบ่ได้เลย
คือ ปั่นให้มีใจให้ซ้อน
มีบ่ มีแต่มันบ่ออกมาไงเนาะเปรี้ยวมันหลาย
เลยลาย
เปรี้ยวมันหลาย สามทหารเสือมาดำ
มาไปแล้ว
หาอยู่หากิน โอ้ พี่น้อง ควันออกไว้พี่น้อง เปลวมันพี่น้องอูดอยู่ อูดอยู่ควันมันอยู่พี่น้อง มาเว้ากับกล้อง อูดอยู่ควันมันออกอยู่พี่ ฮะ เอาหาหมู่เบิ่งแล้วเนาะหมู่ YouTube นำกัน เปลวมันพี่น้องควันมันออกมาแล้ว มันสิได้อยู่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าหูมันก็หลายแท้ๆเนาะหูมันว่า มีแต่เปลวมัน ใส่ความพยายามอย่างหลายล้นหลามนะพี่น้องจังมาเบิ่งอีกตอนต่อไปพี่น้องถ้าใดบ่ได้ก็ นี่ละ จังสิถ่ายเบิ่งถ้าใดก็ปิดคลิปบ่ได้ก็ปิดคลิปไปเลยพี่น้องมาคลิปนี้ กำลังตบอยู่ ใช้ การตบเอาพี่น้อง วิธีโบราณขุดหูอุดหนู ตบไปตบมา เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องสำหรับ อันนี้ถ้าเห็นโน่ก็สิถ่ายถ้าบ่เห็นโน่ก็บ่ได้ถ่าย อุดหนูบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย สรุปว่าบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยมันบ่ออกมาพี่น้อง ไข่มันหลายพี่น้อง เปรี้ยวมันหลายว่าไงพี่น้องเปรี้ยวหูนี่แบบนี้มันหลายพี่น้องพูด สรุปว่าคลิปนี้บ่ได้พี่น้องประมาณพี่น้องเป็นที ควันมันปิดหูตามหูไว้ ก็ ปิดคลิปพี่น้อง จังหวะกันเลยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับอยู่ดีมี